Husky in forest ลากเลื่อนสุนัขฮัสกี้ในป่า วันนี้จะพาท่านผู้ชมมานั่งลากเลื่อนสุนัขฮัสกี้นะเพื่อเข้าไปในป่า ซึ่งเป็นบรรยากาศของป่าสนนะครับ ที่นี่ในช่วงฤดูหนาวอุณหภูมิก็จะติดลบนะ ความสวยงามของป่าผมก็ว่าสวยงามดั่งภาพในเทพนิยายเลยทีเดียวนะครับ ที่นี่เมืองอีร์คุตสค์ประเทศรัสเซียนะครับ ซึ่งเป็นเขตติดต่อทางตอนใต้ของเขตที่ราบไซบีเรียนะครับ ป่าสนคือสิ่งที่น่าสนใจ และไม้สนก็เป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อ เหมือนดังเช่นไม้สักของประเทศไทยเราเลยทีเดียวนะครับ เพราะที่นี่ มีการสร้างบ้านน็อกดาวน์หรือว่าบ้านสำเร็จรูปด้วยไม้ป่าสนของที่นี่ด้วยนะ ในตำนานที่กล่าวขานถึงสุนัขลากเลื่อนนะ เขาก็กล่าวว่ามีการใช้งานสุนัขลากเลื่อนมาตั้งแต่สมัยหลายหมื่นปีก่อนแล้วนะจนถึงปัจจุบันนี้ สุนัขลากเลื่อนก็เป็นพาหนะอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อยู่ในเขตที่ติดต่อกับขั้วโลกเหนือนะ ก็จะมีเขตแคนาดา 阿拉斯ก้า กรีนแลนด์ ไซบีเรีย ฟินแลนด์ นอร์เวย์ และเขตทางตอนเหนือของสวีเดนหรือว่าประเทศรัสเซียดังที่เห็นในคลิปนี้นะ นิยมใช้สุนัขเลื่อนกันมาเมื่อหลายหมื่นปีแล้วนะ ก็ย้อนไปในสมัยเมื่อปีคศ 1800 ถึง 1900 นะฮะก็เป็นยุคที่คนเขาตื่นทองกันนะนักสำรวจหรือว่านักเดินทางไปขุดทองก็จะใช้สุนัขลากเลื่อนนี่นะเดินทางไปในสถานที่ต่างๆเพราะว่าอุณหภูมิที่ติดลบอย่างนี้นะ สุนัขลากเลื่อนก็เป็นเพื่อนคู่ใจแล้วก็ เป็นผู้ที่นำเข้าไปยังในที่ต่างๆในเขตที่อากาศหนาวเย็นนะ ลากเลื่อนที่ประยุกต์มาใช้ในปัจจุบันก็จะเป็นโครงสร้างที่ทำด้วยเหล็กนะแล้วก็ ทำเป็นถุงผ้าให้เรานั่งเข้าไปนะแล้วก็รูดซิปขึ้นมาเป็นแบบนี้นะผมว่ามันก็มิดชิดดีนะทำให้เรา ไม่หนาวเย็นนะทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนะ ก็สุนัขลากเลื่อนก็ เขาเกิดมาเพื่อลากเลื่อนนะ เขารอ ที่จะลากเลื่อนไปข้างหน้าด้วยความกระตือรือร้นนะ สุนัขลากเลื่อนเป็นสายพันธุ์พิเศษ ซึ่งจะต้องมีขนที่หนานะ แล้วก็มี เท้าที่แข็งแรงนะ ที่จะสามารถลากเลื่อนไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจนะ ถ้าเขาอยู่เฉยๆเขาก็เห่าหอนนะ ก็เหมือนกับ อย่าออกไปวิ่ง อย่าออกไปลากเลื่อนอะไรประมาณนี้นะ แต่พอเจ้านายเขาให้สัญญาณด้วยปากว่าวิ่งได้ เขาก็วิ่งด้วยความ ขมักเขม้นนะ เหมือนวิ่งด้วยความสุขนะ ผมก็หาวไปด้วยนะ เพราะว่าอากาศมันหนาวเย็นอย่างนี้ อยู่บ้านเราก็นอนหลับสบายนะ สังเกตดูคนที่เขาบังคับเลื่อน เขาก็แต่งตัวอย่างรัดกุมนะ สังเกตดูถุงมือแล้วก็เสื้อที่คลุมถึงคอนะ พอมองไปข้างหน้าก็เป็นป่าสนที่ค่อนข้างจะสวยงามนะ คลิปนี้ให้ท่านผู้ชมดูการลงฝีเท้าของสุนัขนะ ว่าเขา วิ่งไปแล้วก็ฝีเท้าเขาผสมผสานกันไปนะ ไม่ได้ยกพร้อมกันนะ ก็สลับกันไปนะ การวิ่งของสุนัขนะ เราให้ดูป่าทางด้านขวามือซ้ายมือแล้วก็ ด้านบนนะ ก็จะเป็นป่าที่มีแนวสนที่ล้มและโค้งที่ มีหิมะปกคลุมได้ขาวโพลนและสวยงามมากนะ ผมว่ามันเหมือนป่าในเทพนิยายนะ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ ปกติก็ดูสุนัขหรือว่าวิ่งสุนัขลากเลื่อนในเขตที่โล่งๆนะ บางเขตก็ มีป่าที่ไม่เหมือนกันนะ แต่ป่าสนของที่นี่ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะ ต้นไม้ที่ล้มแล้วก็โค้งนะ ก็จะมีหิมะที่หล่นลงมาปกคลุมอยู่ด้านบน ซึ่งเป็นส่วนโค้งของต้นไม้นะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามจริงๆนะ ก็สังเกตดูด้านขวามือนะ ต้นไม้ที่มันโค้งๆแล้วก็มีหิมะปกคลุมอยู่ด้านบนนะ สวยงามจริงๆนะ ต้นไม้ที่ลำต้นตรงๆก็จะมีหิมะปกคลุมได้นิดหน่อยนะ แต่ว่าต้นไม้ที่มี ลำต้นที่เอียงหรือว่าโค้งนะ ก็จะมีหิมะปกคลุมได้อย่างขาวโพลนนะ หิมะของที่นี่ค่อนข้างจะสะอาดนะ เพราะว่า มันเพิ่งตกมา เมื่อคืนนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเมื่อคืนนะ เพราะว่าเวลาที่เรามานั่งลากเลื่อนนี่เป็นเวลาช่วงตอนเช้านะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่หิมะขาวโพลน แล้วก็ปุยหิมะนั้นอ่อนนุ่มจริงๆนะ เตะทีนี่กระจายขึ้นฟุ้งเต็มอากาศเลยนะ ก็ป่าสนของที่นี่ ค่อนข้างจะขึ้นชื่อนะไม้สนของประเทศรัสเซียก็เป็นไม้ที่มีคุณภาพนะที่ประเทศรัสเซียมีการรับสร้างบ้านน็อกดาวน์หรือว่าบ้านสำเร็จรูปด้วยไม้สนด้วยนะก็จะนำภาพของบ้านที่สร้างด้วยไม้สนมาฝากท่านผู้ชมอีกคลิปหนึ่งนะ คนขับก็แฮปปี้นะมีความสุขไปกับนักท่องเที่ยวด้วยนะ สังเกตดูฝีเท้าของสุนัขที่เขาวิ่งไปข้างหน้านะเขาลงฝีเท้าไม่เท่ากันนะอีกตัวหนึ่งลงอีกตัวหนึ่งวิ่งขึ้นนะสังเกตดูเท้านะจะสลับกันไปนะ ช่วงนี้เป็นป่าสนที่มีความสวยงามจริงๆนะด้านบนและด้านล่างทางด้านขวามือนะ ก็เป็นภาพที่น่าประทับใจนะภาพของต้นสนแล้วก็มีหิมะลงหนาขนาดนี้นะ พอนั่งลากเลื่อนเสร็จสุนัขก็จะไป ยังที่อยู่ของเขานะก็เห่าหอนอยู่เหมือนเดิมนะ ก็เห่าหอนเพื่อที่จะวิ่งไปข้างหน้ามากกว่านะ เสร็จแล้วก็เวลาที่อากาศหนาวเย็นมากๆเขาก็จะมีกระโจมให้เราเข้าไปพักอยู่ข้างในนะภายในกระโจมก็จะมี เตาไฟอยู่ข้างในนะ ก็คลิปนี้เอาบรรยากาศแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมนะ ประเทศรัสเซียซึ่งมีอากาศหนาวเย็นในเมืองอีร์คุตสค์แห่งนี้ก็มีหลายเรื่องราวให้น่าสนใจซึ่งบรรยากาศที่ไม่เหมือนบ้านเราก็จะนำมาฝากท่านผู้ชม เพื่อเป็นการเปิดประสบการณ์ในโลกกว้าง เพื่อที่จะได้เรียนรู้ชีวิตว่า ในโลกนี้มีอะไรอีกมากมายให้เราได้ศึกษาและได้เรียนรู้นะก็คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นามคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ